โดยตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะได้มีการบูรณาการหลายภาคส่วนค่ะจับกุมผู้ต้องหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามหมายจับของศาลอาญาจำนวนห้ารายด้วยกันค่ะได้ดำเนินคดีแล้วก็เตรียมขยายผลไปที่เรียบร้อยค่ะ พันตำรวจเอกเฉลิมชนแหลมทองผู้ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะได้มอบหมายให้พันตำรวจโทสวัสดิ์โชติรณพัฒน์ รองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองจันทบุรีค่ะและได้ร่วมกับทหารชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่สี่เจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติการห้าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองและอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้ร่วมกันจับกุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในความผิดฐานร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติค่ะร่วมกันอ้างยี่ร่วมกันเป็นช่องโจรเป็นซ่องโจรร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นค่ะโดยทุจริตโดยหลอกลวงร่วมกันนำข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือว่าปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือว่าบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนและร่วมกันฟอกเงินค่ะจับได้ห้าหมายจับด้วยกันรวมผู้ต้องหาห้าคนเป็นคนไทยทั้งห้าคนค่ะจับกุมได้ที่บริเวณริมถนนสาธารณะหมู่ที่สี่ตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะทั้งนี้เป็นไปตามคำสั่งของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะโดยจากการสืบสวนนะคะทราบว่ากลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ตั้งแก๊งอยู่ที่ประเทศกัมพูชาค่ะได้มีการโทรศัพท์มาหลอกลวงผู้เสียหายในประเทศไทยเนี่ยหลายคนโดยคนร้ายอ้างว่าเป็นตำรวจค่ะเป็นตำรวจอยู่สถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีหลอกว่ามีคนเอาเอกสารของผู้เสียหายไปเช่ารถยนต์ค้นพบมียาเสพติดในรถยนต์ผู้เสียหายมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยและก็ให้มีการพูดคุยผ่านไลน์ด้วยนะคะเพื่อส่งเอกสารปลอมหลอกลวงผู้เสียหายค่ะว่ามีการเกี่ยวข้องต้องโอนเงินซึ่งก็มาตรวจสอบหรือให้ติดตั้งแอป ดี เอส ไอ ได้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะโดยผู้ร้ายกลุ่มนี้แหละนะคะผู้เสียหายก็หลงเชื่อค่ะแล้วก็ทำตามที่คนร้ายเหล่านี้ด้วยจนกระทั่งผู้เสียหายสูญเงินในบัญชีโอนออกไปแบบไม่รู้ตัวค่ะต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมดังกล่าวก็ได้รับแจ้งจากสายลับนะคะว่ามีผู้ต้องหาตามหมายจับจะลักลอบเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยค่ะจึงได้รายงานผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นและร่วมกันวางแผนเฝ้าสังเกตการเพื่อที่จะได้จับกุมซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ได้พบผู้ต้องหาทั้งหมดห้ารายค่ะสวมใส่เสื้อผ้าและมีรูปลักษณ์ลักษณะร่างกายตามที่สายลับแจ้งมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ได้แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและแสดงหมายจับของศาลอาญาให้ผู้ต้องหาทั้งห้ารายดูและแจ้งข้อความในหมายจับให้ทราบค่ะ ผู้ต้องหาทั้งห้ารายรับว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับบุคคลตามหมายจับดังกล่าวนี้จริง จึงรวบตัวทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวน กองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสามค่ะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและก็สืบสวนขยายผลต่อไปค่ะ
ค่ะ